มาแล้วครับประตูท้ายไฟฟ้า ORAGoodcat นะครับ ใหม่สุด นะครับเบาสุดนะครับ ต้องประตูท้ายไฟฟ้า ORAGoodcat นะครับ งานพรีเมียมคุณภาพชุดหนึ่งของ TJ-CLUBแต่งรถนะครับ มีทั้งสวิตช์คอนโซลด้านหน้านะครับ สวิตช์ประตูท้ายกุญแจรีโมทแล้วก็ kick sensor นะครับ มาชมสาธิตการทำงานของ kick sensor นะครับ งานกรดูดบนเบานะครับ โช้คไฟฟ้าเปลี่ยนใหม่ทั้งคู่นะครับผมแล้วก็ นะดูเสียงครับเบากริบเลยนะครับ แล้วก็ กุญแจรีโมทนะครับ ใช้การทำงานนะครับ สนใจติดตั้งติดต่อสอบถามนะครับ โทรได้เลยครับ 0909546999 นะครับ ร้าน TJ ยินดีรับใช้บริการนะครับ ขอบคุณครับ